สวัสดีครับมื้อนี้พามาเฮ็ดไอ้ ปลาแดกบอง บ่ได้สับดอกครับเนี่ย เป็นตัว มันตัวน้อยหาตัวใหญ่บ่ได้ครับ นี่ก็อันนี้วัตถุดิบอันนี้หั่นเรียบร้อยแล้ว มาเฮ็ดกันเลยครับ คือเหลื่อม ใส่ตะไคร้ไปเลย ตะไคร้ อันนี้หอมกระเทียม ใส่ไป นี่ข่า ใบมะกรูดที่หลัง ตำมันนี่ให้แหลกก่อนครับจังตำไอ้ ปลาแดกลงที่หลังใบมะกรูดใส่ที่หลัง คันใดอยากให้มันไอ้ เก็บได้ดนแนะนำให้เป็นมะขามเลยครับ มะขามเปียก นี่ผมไป เฮ็ดไอ้กิน บ่นี่ก็ใส่บักนาวเอา เฮ็ดกินไว้เฮ็ดไว้กินไว้ ถ้าใส่ บักนาวแล้วมันสิบ่ไอ้อันนี้นะครับมันสิบ่ เก็บ ได้ดน มันสิเสียไว้ ถ้าใส่บักขามนี่เก็บได้ดนครับ บางคนเขาก็ใส่หอม แต่บางคนเขาก็ใส่แต่กระเทียมแต่ผมใส่ทั้งหอมทั้งกระเทียมเลยครับ ใส่ไปเบิดทุกอย่างหนึ่งเขาไว้ครับปิ้งปลาไว้ ปิ้งปลาสมไว้ นี่ครับวิถีของคนอีสาน บ้านเฮาไปไสมาไส ก็บ่เคยลืมว่าเจ้าของใหญ่มาจังไดหรอกครับ ว่าไอ้ ใหญ่มาด้วย ใหญ่มานำข้าวเหนียวใหญ่มากับปลาแดกปลาอันนี้ ปลาแดกบองปลาแดกซับนี่ก็เฮ็ดมาไอ้ กิน ว่าอาศัยว่ามันเก็บได้ดนนะครับไปให้ไปหน้า บ่มีเวลาหากับข้าวกับน้ำสิหิวข้าวหยังก็เอามา จ้ำกับข้าวเหนียวได้นะครับ ข้าวใกล้สิสุกแล้ว ขึ้นแล้ว มันบ่มีอันนี้หนึ่งแก๊สนี่บ่ไหวเด้อครับหนึ่งแก๊สบ่นี่นี่มื้อคืนนี่ก็ไปอันหนึงแล้วนี่ สองอัน อันหนึงถิ่มไปแล้ว ภายในไอ้ที่ว่ากินข้าวเหนียวมานี่ 3-4 เดือนหวดไปละ3 อันครับ3 อันอันนี้อันที่4นี่ไปซื้อมาเมื่อเช้านี่ <laughs> ก็มาเบิ่งปิ้งปลาครับปิ้งปลาไว้ ปลาสมครับโอ้ได้แล้วก็สิได้แล้วต้นนี้ ครับ ปลาสมปลาเปรี้ยว โอ้ หอมแล้ว นี่ไปตำอันนั้นแล้วก็สิได้กินแล้วครับ ใครเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนชุมพรเด้อครับ มื้อนี้ก็พามาเฮ็ด ปลาแดกบอง ไว้ท่าจ้ำ พอได้ กินครับแต่ขี้โป่งก็ บ่ได้ดอกมันขึ้น ได้ก็อันนี้ ออกเบิดยามมื้อเช้ามาออกเบิดได้20กว่าตัว ยามมื้อเช้ามาเบิ่งเอาออกเบิดแหละ ปกติมันสิดีดขวดแต๊กแต๊กแต๊กนะครับอันนี้บ่เห็นดีด ยามมื้อเช้าออกเบิดบ่ไปหยังดอกครับมันก็ ยังอยู่2ตัว3ตัวแต่มันบ่ตาย นี่ครับเราก็ตำให้มันละเอียดตำให้มันแหลกไปเลยมันเอาไป ตำก็สิแหลกครับ ใส่แนะนำให้ แล้วแต่ไปใส่ข่าอ่อนคือข่าแก่ด้วยครับแต่ผมใส่ข่าแก่ มักข่าแก่มันเผ็ดดีผมว่าใส่พริกป่น พริกนี่ก็แล้วแต่ครับพริกแห้งก็ได้แต่ผมบ่มีพริกแห้ง พริกสดก็ซื้อมาอยู่แต่บ่ใส่ดีกว่าใส่พริกผงดีกว่า มักไอ้แบบนี้ครับ ตำให้เข้ากันครับ ใส่พริกไปแล้วก็ตำใส่ชูรสครับบัดนี้ ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เฮ้ยใส่ก็ได้ ใส่ ปลาแดกลงไปเลยครับปลาแดกมันตัวหน่อย ไม่ต้องซับก็ได้ แนะนำให้ ถ้าอยากไอ้ อันนี้ ถ้าปลาแดกตัวใหญ่เลียใส่ซับเอาด้วยครับอย่าไปบด ถ้าบดมันสิมุนไปเลยครับมันสิเสียไอ้ รสชาติอันนี้ไปเลย เสียรสชาติปลาแดกมันต่อไปสิเป็นเอเล่ไปเลยไหมครับ